สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ทุกคนด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้บอกเลยว่าสงครามเบ็ดเสร็จของเรานะครับดุเดือดมากทุกคนกันยากมาก แล้วก็ผมเพิ่งได้ตัวของปาเกลมานะครับปาเกลริดัสมานั่นเองครับก็ได้จากการไต่หอสองร้อยนะครับดีนะไม่ซ้ำนะครับแต่ว่าอยากได้พายมากคือแบบทำไมไม่ออกเป็นพายวะจะเอามาตีจะเอามาตีคอนเทนต์ตัวของกิลนะครับผมแบบพวกบอสจุตินะครับแล้วก็ปราสาทอะไรพวกนี้จะเอามาเอาพายมาตีแต่ได้ปาเกลก็โอเคนะครับเพราะว่า skill น้องก็เก่งอยู่นะครับจะเรียกว่าน้องก็ไม่ได้ต้องเรียกว่าป๋าแกเก่งอยู่นะครับผมอันนี้ยังไม่ทำของเดี๋ยวรอรีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาแชร์ทีมนะครับที่ผมใช้ในการต่อสู้หรือการเล่นตัวสงครามเบสเสร็จแต่บอกก่อนว่าไม่ได้เป็นทีมบ้านๆนะครับแล้วก็เพิ่งได้ win rate เพิ่มขึ้นมาเมื่อประมาณสักแถววันสองวันที่ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าได้คุณแม่มาเนาะได้คุณแม่มาแล้วก็เอาเหงาคงมาเข้าทีมกายนะครับดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ทีมที่สามตอนนี้เราปลดล็อกตัวของเขียวไปแดงแล้วคาดว่าถ้าจบด้วย win rate ประมาณนี้เรื่อยๆนะครับมีโอกาสที่จะไปแดงหรือจบแดงเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะว่ารอบในการเล่นเนี่ยเหลืออีกโหอีกเยอะสิบเอ็ดรอบนะครับประมาณนั้นละกันเนาะโอเคทีนี้เราเรามาแชร์ทีมกันดูว่าผมเล่นทีมไหนบ้างนะครับ สิ่งแรกก่อนเลยนะครับก็คือตัวของอ่าที่เราเป็นดาวดาวแบบดาวน้ำตาลนะครับหรือดาบน้ำตาลเนาะผมจะเล่นเวทเป็นทีมแรกก่อนนะครับเพราะว่าดูจากสถิติแล้วเนี่ยเราเจอพวกทีมเวทด้วยกันเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็จะยังมีเจอทีม meta เก่าอย่างตัวของพวกกายภาพนะครับผมในช่วงเอ่อเวลแรกๆด้วยครับหรือพูดง่ายๆคือดาบแรกๆเนาะอืมก็จะเล่นเป็นตัวของ มิเรียนะครับมิเรียผมก็ใส่เป็นบล็อกร้อยนะครับเน้นแบบ ไม่ได้เน้น speed เลยทุกคนเน้นแบบถึกๆควายๆอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยประมาณนี้ มิเรียนะครับ คือหมดเงินเยอะมากทำของ ทำของใหม่ยกตี้ครับแล้วก็จะเป็นลิงครับลิงเนี่ยผมเอามาแปะสับสนนะครับทุกคนก็จะเน้นไปทางแบบถึกๆน้อยแล้วก็อัตราบล็อกร้อยนะครับเน้นยืนเอ่อคอมคอมเนี้ยเน้นยืนเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเมลคีเมลคีเอามาแปะโควิดเนาะก็จะใส่เป็นแบบ เอ ที เค ล้วนนะครับแบบนี้ เอ ที เค ล้วนเพียวๆเลยนะครับอันนี้ยังไม่ค่อยสวยเดี๋ยวค่อยไปแก้กันอีกทีหนึ่งเนาะตำแหน่งของลินอ่ะถ้าใครที่ไม่มีอันนี้พูดก่อนเลยว่าใช้เป็นยอนฮีแทนก็ได้หรือใช้เป็นตัวของ damage เวทเองก็ได้นะครับจะเป็นใครก็ได้นะขอแค่เป็นเวทคือจบหมดเลยแล้วก็พยายามให้ตัวของเอ่อตำแหน่งเนี้ยตายยากๆหน่อยนั่นเองครับแต่เป็นต้องเป็นตำแหน่งป่วนเป็นตำแหน่งป่วนบวกกับตัวตายยากๆนะถ้ามีตายเกิดด้วยก็จะดีมากๆหรือการความเสียหายก็จะดีมากๆเหมือนกันนะครับต่อไปก็วานิซ่าครับวานิซ่านี่ตายยากอยู่แล้วเนาะตามชื่อมันเนาะไม่ใช่ตามชื่อมันตาม concept มันแล้วนะครับตัวนี้ผมใส่เป็นแบบ ยำยำ speed หน่อยนะครับ ยำยำ speed เน้นถึกเลยเน้นถึกเลยแล้วก็ใส่แหวนอำนาจครับตัวของแหวนนะจะได้ใช้เยอะแล้วมีบทบาทมากต่อไปจูริตำแหน่งของจูริก็เหมือนเดิมนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นจูริก็ได้นะฮะเน้นไปทางแบบป่วนๆได้เลยตีหมู่หลายๆฮิตอย่างเงี้ยเออตีหมู่หลายๆแบบได้หลาย skill เงี้ยจะช่วยได้มากมันจะเป็นการ burst โควิดให้แรงขึ้นนั่นเองครับแต่เออแบบ burst โควิดให้แบบบ่อยขึ้นแต่ถ้าใครที่ไม่มีจูริเออถ้าใครที่มีจูริก็เน้นไปทางแบบเน้นถึกๆเหมือนกันกับผมอ่ะเป็นผลเข้าเป้าแล้วก็จะเป็นต้านอันนี้ผมจะเน้นไปทาง speed speed หน่อยนะครับประมาณนี้จูริ ตัวของ comp แรกเนี่ยผมจะให้ตัวของแบบเมลคีเอ่อแปะโควิดก่อนเลย เพราะว่าเมลคีมีโอกาสตายสูงมากนะครับผมคือแปะโควิดเสร็จปั๊บผม stun ก่อนแปะแปะแปะเสร็จ stun เสร็จแล้วก็จะแปะดับศูนย์ต่อนั่นเองครับหรือเราจะแปะโควิดก่อนแล้วก็แปะดับศูนย์แล้วก็แปะตัวของ stun ต่อก็ได้ แต่เท่าที่ลองมาเป็น comp เนี่ยโอเค win rate มันถือว่าเยอะอยู่นะครับช่วงแรกที่ผมได้แม่มาเนี่ยหรือแบบตัวของมิเรียมาเนี่ย win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยทีมแรกร้อยเปอร์เลยผมแบบ โอ้แม่เจ้า ผมเพิ่งได้ตัวของมิเรียมาประมาณวันสองวันเองมั้งใช่ไหมแล้วผมก็แก้ทีมอะครับนั่นแหละครับ win rate ร้อยเลย
อะแฮมอะแฮมสวัสดี
ยางเดือด เดี๋ยวดูซิว่าเราได้แม่มากี่วันวันเดียวทุกคน ประมาณวันวันสองวันประมาณนี้นะครับ win rate ร้อยเลยโคตรโกงนะครับประมาณนี้อันนี้ทีมแรกนะครับที่สำคัญคือแหวน คือคอม combo ของทีมแรกของเราเนี่ยอย่าให้ตายเร็วจนเกินไป ถ้าตายเร็วเกินไปเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าตัวของฝั่งตรงข้ามก็จะโถมใส่เราหนักหน่วงได้นั่นเองครับแล้วเราก็จะมีโอกาสตุยนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงใส่เป็นยอนจีครับเพราะว่าเราจะต้องการ burst damage ของเวทเนี่ยให้แรงที่สุดเออ damage ของโควิดจะให้แรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้ ยิ่งโควิดแรงโอกาสที่ศัตรูจะตายก็จะสูงขึ้นนะครับยอนจีโน้ตก็ได้นะครับผมอ่ะที่มันบวกกับเวทอะไรเงี้ยโอเคหมดเลย ต่อไปครับทีมที่สองครับเป็นทีมกายภาพบวก sup นะครับอันนี้ผมให้เป็นตำแหน่งแบบป่วนๆหน่อยนะครับผมก็จะเป็นตัวของลิงอ่ะลิงเนี่ยบทบาทของน้องเนี่ยเน้นเอามา heal เอามาป่วนนะครับเพราะว่าลิงอ่ะมันมีการตีนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนเป็นหินได้ด้วยนะครับผมจาก skill พื้นฐานมันเองก็ดี จาก skill ที่สองมันเองก็ดีนะครับทั้ง heal ได้ด้วยแล้วก็ป่วนได้ด้วยนะครับเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับทุกคนเก่งแบบเก่งเลยอันนี้ขนาด ซี ศูนย์ นะตัวของซุนหงอคงอ่ะผมเล่นเป็นตำแหน่งอ่าป่วนเนาะก็จะใส่เป็นบล็อกร้อยจริงๆอ่ะถ้ามีลดความเสียหายด้วยก็จะดีมากๆแต่ว่าผมทำของไม่ถึงก็เลยใส่เป็นเซตบล็อกแล้วก็บล็อกร้อยไปนะครับส่วนตัวของ เอ ที เค จำเป็นต้องมีให้ติดไว้ประมาณสัก สามพัน บวกๆนะครับอันนี้จำเป็นมากๆส่วนของที่ผมใส่ก็จะเป็น เอ ที เค นะครับผมแล้วก็จะเป็น เอ ที เค เอ ที เค อาจจะสองช่องเลยนะครับส่วนออฟลองเนี่ยจะเอาเป็นตัวของจุดเอ่ออัตราบล็อกก็ได้หรือจะทำเป็น speed ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับส่วนตัวของเสื้อก็เป็นอัตราบล็อกทั้งสองช่องนะครับส่วนตัวของแหวนลิงนะครับก็แนะนำเป็นแหวนตัวของอมตะหรือตายเกิดก็ได้แต่แหวนตายเกิดของผมนั้นมันมีแค่อันเดียวนะครับก็เลยใส่เป็นแบบนี้ตัวของลิงหน้าที่ของมันก็คือเอามาฮิวให้เพื่อนเอามาแบบเป็นหินให้เพื่อนแค่นั้นเลยนะครับอืม ต่อไปครับตำแหน่งคางูระตำแหน่งคางูระก็เราผมใส่เป็นเซตมั่วเนาะเพราะว่าผมเน้น speed คางูระผมก็จะเป็นแบบผลเข้าเป้าสองช่องครับแล้วก็เป็น เอ ที เค แล้วก็เป็นป้องกันนั่นเองครับอันนี้ผมเน้น speed เนาะตัวของคางูระครับจะใส่เป็นตัวของแหวนแบบเออ เขาเรียกว่ามอบสถานะอัมพาตนะครับหรือจะเป็นแช่แข็งเลยอะไรก็ตามครับที่มีการหยุดศัตรูไว้จะช่วยได้เยอะมากๆตัวของคางูระนะครับผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับว่าถ้าใครที่ทำแบบเป็น ซี สอง ได้ก็จะดีมากเพราะว่ามันก็จะมี heal เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมแต่คางูระของผมมันเป็น ซี ศูนย์ อยู่ก็เลยเล่นได้แค่นี้นะครับอ่ะคางูระก็เป็นอีกตัวนึงที่เก่งนะครับใช้ได้เลยนะครับเวลาตายปั๊บเนี่ยน้องเป็นการล้างสถานะเนี่ยให้กับสายสมดุลนะครับแล้วก็จะให้เป็นกับตัวของแบบเพื่อน เอ่อพวกที่เป็นตัวของทีมกายได้ด้วยนะครับผมอ่ะตอนนั้นอ่ะลิงกับตัวของเอดิเซียก็จะได้รับรับอิทธิพลจากการล้างตัวของสถานะแดงด้วยจาก passive ของมันตรงนี้ เนี่ยถ้าเวลาตัวของเขานะตุยไปปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการขจับตัวของ debuff สองผลนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวของ damage เนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับเพิ่มความเสียหาย critical นะครับผมแต่อันนี้เราไม่ต้องการอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วครับส่วนมากก็จะหนักที่คายกับแทโอเนาะประมาณนี้ครับสำหรับคางูระเนาะเออโหต่อไปเอริเซียเอริเซียเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เก่งมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำของใหม่ซะเหลือเกินแต่ว่าเงินไม่มีทุกคนเงินไม่มีแล้วนะครับหมดตัวเลยครับผมเอริเซียเนี่ยผมเล่นเป็นตำแหน่งการล้างแล้วก็การป่วนนั่นเองครับเอริเซียเนี่ยใส่เป็นผลเข้าเป้าอันนี้บังคับต้องใส่เป็นผลเข้าเป้านะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอ่อทีมที่สองเนี่ยส่วนมากเราจะเจอเริ่มเจอแบบพวกทีมแบบถึกๆหน่อยแล้วแล้วก็บางบางบางทีมอาจจะมีพวกต้านเข้ามาเกี่ยวๆด้วยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องทำเป็นผลเข้าเป้าเข้ามาติดๆไว้หน่อยแต่ถ้าใครที่แบบทีมสองเราไม่เจอแบบผลเข้าเป้าอะไรเงี้ยเออเราไม่เจอต้านเยอะอาจจะต้องใส่เป็นตัวของพวกถึกๆไปได้เลยนะครับสำหรับตัวของเอริเซียอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าทีมของเพื่อนๆเจอในตำแหน่งที่สองเนี่ยเจอแบบไหนนะครับ นี่ผมก็ใส่เป็นต้านทานสองช่องนะครับแล้วก็เป็นผลเข้าเป้าตำแหน่งของเอริเซียถ้าจะให้แนะนำ stat จริงๆผมว่าเป็นตัวของบล็อกร้อยจะดีที่สุดหรือไม่ก็การความเสียหายทำให้ตัวของเอริเซียเนี่ยตายยากๆจะดีมากๆนะครับแล้วก็แหวนครับใส่เป็นแหวนตายเกิดก็ได้ครับแหวนตัวของแบบเอ่ออมตะก็ได้นะครับแนะนำเลยจริงๆหรือจะเป็นแหวนอำนาจก็แอบเชียร์อยู่นะแต่ว่าผมว่าตัวแหวนตายเกิดอะแอบดิวดีสุดนะครับเอ้ยไอตัวนี้มันเหมือนมีอำนาจเด้งป่าวะคือเหมือนมีอำนาจเด้งเลย <coughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็แนะนำเป็นแหวนอมตะแล้วก็ตายเกิดจะดีที่สุดแต่ถ้าเป็นห้าดาวได้ก็จะเจียบเออก็จะเฉียบเลยนั่นเองครับต่อไปครับคลายคลายตัวเนี้ยเหมือนจะเอา meta ไปแล้วนะแต่จริงๆมันก็ยังคงเก่งอยู่นะครับเพราะว่าคลายมันทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะก็ได้จะเป็นการแบบ ทำ damage แบบเบิ้ลเบิ้ลบึ้มบึ้มแรงๆเนี่ยครับก็ใส่เป็น cri rate cri mage แล้วก็ เอ ที เค แบบนี้ครับนี่เน้น damage ครับคลายของวันต่อไปครับผมแทโอแทโอเนี่ยก็ยังคงได้ใช้อยู่นะครับผมแทโอเนี่ยก็จะใส่เป็นตัวของเซต cri เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายังเป็น ซี สอง อยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนของแทโอเลยนะครับประมาณนี้ส่วนการ preset skill ครับก็จะใช้เป็นตัวของคลายดึงร่างก่อน คลายดึงร่างเสร็จปั๊บแล้วก็จะเป็นตัวของเอริเซียใบเอริเซียใบเสร็จปั๊บผมออกคง skill บนครับเพื่อจะเป็นหินเองครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ combo ส่วนสัตว์เลี้ยงที่ใส่ก็จะเป็นยอนจีนะเออจะเป็นตัวของอีรีนนะครับประมาณนี้นะจ๊ะหรือจะใส่เป็นโน้ตก็ได้นะครับผมเออเดี๋ยวใส่เป็นตัวของอีกาก็ได้แล้วแต่เลยนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเอ่อตัวของประวัติของสองทีมแรกกันนะครับนี่ อันนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่วะรอบที่แปดเบีย win rate ดีป่ะชนะสามสิบสามแพ้เจ็ดส่วนมากที่จะแพ้จะเป็นตัวของทีมหงอคงนั่นเองครับส่วนตัวของทีมแบบลิงอ่ะก็เออส่วนทีมตัวของเวทเนี่ยคืออัตราชนะอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรว่าทุกคนดูดิยังเดือดนะครับตอนนี้คนยังไม่ได้เปลี่ยนตัวของเบสเซ็ตกันก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่สังเกตนะฮะว่าตัวของตอนที่เราเจอตอนนี้ก็จะเจอประมาณนี้ ผมเพิ่งได้เอลิเซียมาเมื่อวันก่อนเองนะครับดังนั้นอ่ะมันก็จะอยู่ที่ประมาณเฟสรอบที่เจ็ดรอบที่แปดอะไรประมาณนี้ครับแต่มันขึ้นเพิ่งเพิ่งขึ้นมารอบประมาณนั้นนะครับพอเปลี่ยนมาเป็นทีมตัวของเอลิเซียปั๊บ win rate ดีขึ้นเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูครับเนี่ยเห็นไหมห้องแรกเนี่ยที่เราเจอก็จะเป็นทีมกายภาพซึ่งทีมกายภาพอ่ะจะแพ้โควิดอยู่นิดๆนะครับถ้าเราทำถึกมากพอนะแล้วก็ถ้าเป็นทีมตัวของถึกก็แพ้ทีมตัวของเวทเหมือนกันนะครับผมอ่ะมันจะแพ้ทีมพวกโควิดมากๆจะมีทีมถึกแพ้โควิดทีมกายก็จะแพ้โควิดแต่ว่าทีมกายที่จะแพ้โควิดคือเราต้องรับ damage กายให้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ทีมตัวของเวทเนี่ยก็จะแพ้เวทด้วยกันเองนั่นแหละครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู win rate นะครับ เนี่ยทีมที่เราเจอส่วนมากก็จะเป็นทีมกายนะครับเห็นไหมมันจะมีจังหวะที่เราแพ้นะครับเนี่ยจะแพ้แค่ตัวของทีมเวทเหมือนกันเนี่ยเหตุผลว่าทำไมถึงต้องใส่เป็นพวกแหวนด้วยครับเราจะอาจจะเจอยอนฮีเซตยอหรืออาจจะเจอตัวของแบบเฟย่าเซตยอแต่เฟย่าผมไม่มีนะเฟย่าผม ซี ศูนย์ อยู่ดังนั้นอ่ะมันก็เลยไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยไอตัวของที่เราแพ้นะครับจะเป็นทีมเวทนะครับเนี่ยที่เหลือก็ชนะหมดเลยเห็นไหม ที่เหลือนี่ชนะหมดเลยครับทีมถึกทีมอะไรเนี่ยพี่พี่แกจัดให้หมดเลยนะครับแต่ว่า rank ผมมันอาจจะยังไม่ได้สูงมากนะครับมันก็เลยแบบรู้สึกว่าไปเอ่อไปเปื่อยหน่อยนะครับ <coughs> นี่มันก็แปลกๆอ่ะทุกคนคือมันเจอแบบแปลกๆเหมือนกันนะแต่ต้องรอดูกันต่อไปว่าถ้าเป็นตัวของซีซั่นหน้าทีมแรกเนี่ย win rate ยังจะดีไหมอยู่นะครับหรือไม่ก็ตอนที่ขึ้นมาเขียวไปแดงได้ win rate จะดีหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องรอดูกันต่อไปเนาะต่อไปนะครับผมสลับตำแหน่งของทีมกายภาพกันบ้างครับทีมกายภาพนะครับผมอ่าตำแหน่งทีมเนี้ยเอาจริงๆนะมันก็จะแพ้ทีมกายเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราโดนโถมหนักๆหน่อยผมก็รับ damage ไม่ไหวดังนั้น comp ที่สองเนี่ยจะแพ้ทีมกายซะเยอะหรือจะเป็นถึกๆอ่ะจะแพ้เยอะมากนะครับส่วนตัวของทีมเวทเรามีความชนะอยู่เพราะว่าเรามีการล้างเนาะก็จะมีการล้างนะครับจะมีการล้างจากคางูระจะมีการล้างจากตัวของเอริเซียแล้วก็จะมีการ heal จากตัวของลิงด้วยสังเกตนะครับว่าทีมที่เราแพ้เนี่ยจะเป็นทีมกายซะเยอะนะครับผมอ่ะแล้วก็จะเป็นตัวของทีมเวทที่เราชนะนะครับดูนะ อันนี้ไม่นับนะครับเหมือนเขาใส่มั่วๆไปอันนี้ก็อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันฮะอันนี้ก็จะเป็นทีมทีมกายเหมือนกันครับเราก็จะแพ้ทีมกายเหมือนกันนะครับเห็นไหมประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ที่ที่เราแพ้นะครับ คือถ้าเราโดน damage แรงๆเราก็รับไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าซีตัวละครผมมันน้อยมากนะผม อันนี้ก็ชนะมาแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเจอทีมกายเหมือนกันทีมกายก็หนักครับ อันนี้ก็เจอทีมกายเหมือนกันครับหนักหนักครับส่วนมากถ้าเจอทีมกายซีสูงสูง damage หนักๆเนี่ยเราก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับอ่าตำแหน่งนี้เจอแพนตันนะครับแล้วก็เจอทีมกายด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ ส่วนมาก win rate ก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็จะเจอทีมเวทครับอันนี้ทีมเวทถ้าเป็นทีมเฟย่าสัก ซี หก หน่อยเนี่ยโอ้โหเริ่มจะเริ่มจะไม่อยู่แล้วนะครับประมาณนี้อันนี้ภาพรวมของตัว สองทีมนะครับผมที่พูดมาต่อไปครับผมสำหรับตัวของทีมที่สามนะครับนี่ทีมที่สามนะครับจะเริ่มในรอบต่อไปนะครับผมอันนี้กำลังอยู่ในช่วงการเตรียมรอบอยู่นะครับการเตรียมรอบเนี่ยเราสามารถที่จะมาจัดตัวของบ้านได้นั่นเองนะเพื่อนๆทีมตัวของทีมที่สามเนี่ยผมจะเล่นเป็นตำแหน่งยื้อนะครับบวกป่วนนะครับทีมหนึ่งอ่ะเป็นตัวของการ dodge โควิดแล้วก็ตายยากๆเนาะป่วนๆเลยทีมสองเน้น damage กายป่วนๆทีมที่สามผมจะเน้นป่วนๆแล้วก็ทีมกายนะครับแล้วก็ยื้อๆหน่อยนะครับทีมนี้นะครับผมจะประกอบไปด้วยตัวของเกลริดัสผมเพิ่งได้เกลริดัสมาวันนี้เลยนะครับก็ถือว่าได้ลองสนามหน่อยไม่รู้เหมือนกันว่า win rate จะดีแค่ไหนนะครับแต่ถ้า win rate ดีก็น่าจะไปต่อแต่ถ้า win rate ไม่ดีอาจจะต้องเปลี่ยนตัวของเดรูนออกและอาจจะต้องใส่เป็นตัวอื่นเข้ามาคาดว่านะครับผมตอนที่ผมจะเปลี่ยนเข้ามานะครับอาจจะเป็นตัว sup นะครับอาจจะเป็นไม่สไปค์ก็จะเป็นทรูทที่เป็น ซี ศูนย์ นะครับแต่ว่าทรูทเนี่ยผมอาจจะใส่เป็นตัวของบล็อกร้อยอะไรประมาณนี้ไม่ได้เน้น damage ครับเน้นป่วนๆนะครับประมาณนี้ <coughs> เนี่ยอันนี้กำลังรอดูอยู่ว่า win rate จะดีแค่ไหนถ้า win rate ดีโอเคไปต่อได้นะครับอันนี้จะอยู่ในช่วงของเขียวไปแดงนะครับผมแต่ว่าผมพอใจที่แต้มประมาณ สามพันห้าร้อย ผมโอเคแล้วการที่ไป หกพัน มันเหนื่อยมากนั่นเองต่อไปเดี๋ยวเรามาดูทีมที่สามกัน ทีที่สามครับผมจะให้ combo ก็คือตัวของสไปซ์บนก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เปิด comp นะครับไม่ใช่สไปซ์สิพ่อสไปซ์นะครับเปิด comp ก่อนเพราะมันเป็นการตีเมิน def ได้ทำ damage แรงนะครับผมแล้วก็มีโอกาสติดจุดเยือกแข็งด้วยมันเป็นการโจมตีสองฮิตแต่เพื่อนๆการโจมตีสองฮิตเนี่ยเวลาที่ตีจุดเยือกแข็งอะอย่างน้อยๆมันก็ต้องมีติดบ้างสักตัวสองตัวหรอวะอะไรเงี้ยก็เลยจะให้เปิดเปิดบนก่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นเดโรนนะครับเดโรนเนี่ยผมจะเป็นการตีแล้วก็มีโอกาสใบนะครับผมอ่ะตัวของเดโรนเนี่ยผม up skill เลยนะเพราะว่าผมรักมันมากนะครับผมเดโรนเนี่ยผมตีเสร็จแล้วก็ใบต่อนะครับตัวของเดโรเนี่ยมันจะมีโล่กันความเสียหายผมรู้สึกว่ามันอาจจะยืนได้ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าผมคิดถูกคิดผิดหรือเปล่านะครับพอเดโรนใบเสร็จปั๊บจะให้สไปซัดซัด damage ต่อนะครับผมอ่ะแล้วสไปเนี่ยมันจะเป็นการตีแล้วก็แบบเหมือนคล้ายๆว่าตีแล้วก็ ซี ซี ต่อได้ด้วยนะครับแล้วก็จะให้ตัวของที่เหลือก็จะเป็น ไอ เอ็น จี จากตัวละครแล้วนะครับอืมทำไมผมถึงต้องใช้เป็นพวกตัวของราเชลตัว S ด้วยนะครับเหตุผลที่ผมต้องใช้พวกนี้เพราะว่าผมต้องการการทำ damage แบบหมู่แบบวงกว้างนะครับเพราะว่าถ้าทำ damage แบบหมู่แบบวงกว้างเนี่ยเราสามารถที่จะให้ตัวของแบบพ่อสไปซ์เนี่ยหรือตัวของเกลริดัสเนี่ยเคลียร์ได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองครับเพราะว่าป่าเกลของเราเนี่ยทั้งตี ซี ซี ได้นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือมันตีหมู่ทั้งสอง skill เลยอาจจะช่วยได้นั่นเองครับอันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะอืม ต่อไปมาดูของป่าเกลก่อน <coughs> ของเอ่อของป่าเกลด้วยความที่ผมทำตัวของเอ่อของยังไม่ได้ดีพอนะครับไอตัวของอัตราบล็อกมันจะเกินมาหน่อยแต่ว่าผมลองลดแล้วมันไม่ไหวทุกคนอ่ะก็เลยพยายามทำบล็อกเกินไปได้แต่อย่าขาดผมคิดแค่นี้นะครับตัวของป่าเกลเนี่ยก็จะมีตัวของแบบการเพิ่มจุดอ่อนเออการเพิ่มตัวของค่าบล็อกเข้ามาทำให้ตัวของมันถึกเองถึกมากขึ้นนะครับแล้วก็มีลดทอนให้ตัวมันเองด้วยทำให้ตัวของป่าเกลอ่ะไม่ได้ไม่ได้โดน damage รุนแรงมากนะครับผมแต่ว่าก็โดนกระทำหนักอยู่เหมือนกันนะครับตัวของป่าเกลครับผมจะพยายามใส่เป็นตัวของแหวนพวกอำนาจอย่างเงี้ยหรือจะเป็นแหวนตายเกิดอย่างเงี้ยหรือจะเป็นแหวนเอ่อพวกอมตะแบบห้าดาวแต่ผมไม่ไหวจริงๆทุกคนมันมันเหนื่อยเกินนะผมทำของเหนื่อยมากแล้วก็ยังไม่ได้ up skill ตัวของป่าแกด้วยนะเพิ่งได้มาเมื่อคืนเองนะไม่ใช่เมื่อคืนสิเมื่อเช้าเลยนะป่าเกลนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเดลโรนตำแหน่งของเดลโรนเนี่ยจริงๆควรบังคับที่จะเป็น ซี สอง จะดีมากๆแต่ว่าเดลโรนเนี่ยถ้าเป็น ซี สอง อ่ะผมจะเล่นเป็นจุดอ่อนแบบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้เดลโรนอยู่ในช่วงการแบบรีวิวตัวนะครับก็เลยแบบค่อยๆเป็นเป็นค่อยๆเป็นเป็นไปนะครับแล้วก็แหวน แหวนผมใส่เป็นแหวนโล่ ไอแหวนเนี้ยยิ่งค่า เอ ที เค ของเราเยอะนะครับโล่เราก็จะหนาตามนั่นเองครับทำให้ตัวของเดลโรเนี่ยไม่โดนเปิดในช่วงแรกนั่นเองครับเดลโรเนี่ยผม up skill ครบเลยเพราะผมใช้งานเยอะมากอย่างบอสคลายอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นการตีคนแบบเบเซนเนี่ยก็ยังใช้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า win rate จะดีหรือเปล่าครับถ้า win rate ดีก็ไปต่อถ้า win rate ไม่ดีอาจจะต้องลองเปลี่ยนของแต่ต้องเปลี่ยนตัวละครนั่นเองครับอันนี้อยู่ในช่วงการทดลองเนาะ <coughs> ต่อไปตัวของ S ครับ S เนี่ยผมเอามาแบก speed เลยนะครับเน้นถึกๆแล้วก็แบก speed ได้นะครับประมาณนี้ S ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับตำแหน่งของลีน่าผมคิดไม่ออกเหมือนกันว่าผมจะเอาใครมาแทนนะครับลีน่าผมก็เลยใส่เป็นอัตราบล็อกนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของแบบ เอช พี ล้วนแบบนี้ครับทำให้ตัวของลีน่าไม่ได้โดน damage เร็วจนเกินไปหรือแรงจนเกินไปลีน่าเอามาเน้น heal นะครับผมให้แบบพวกพี่เกลหรืออะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับตำแหน่งของราเชลครับผมเอามาเพิ่มจุดอ่อนนะครับทำให้ตัวของแบบเอ่อเดลโรเนี่ยได้กระชากไส้ได้แรงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของราเชลมันมีตัวของเกาะแตกหมู่ด้วยนะครับสามตัวเนาะแล้วก็กายภาพเบาบางทำให้ตัวของเราทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับตัวของราเชลนะครับผมว่าจะใส่เป็นแหวนแบบ ทำ damage damage หน่อยน่าจะ work นะครับแต่ว่าลาเชลผมไม่ค่อยมีแขวนใส่อะดินี่ประมาณนี้ ก็นี่คือสามทีมนะครับผมที่ผมทำไว้ส่วนทีมที่สี่เนี้ยยังไม่รู้ว่าจะเล่นทีมอะไรอยู่เหมือนกันนะครับเออทีมที่สี่เนี่ยผมแบบคิดไม่ออกนะครับคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเล่นเป็นแบบไหนขอให้ตัวเองไปถึงดาวแดงเออแบบดาวแดงได้ก่อนแล้วค่อยไปดาบทองนะครับคาดว่านะครับขอแค่จบที่ตัวของดาบแดงได้ผม happy แล้วนะครับอยู่คาดหวังแต้มแค่ สามพันห้าร้อย พอเพราะว่าอยากได้เพชรนะครับคือเอ่อซีซั่นนี้ไต่ยากมากตูนไต่ยากมากหลายคนก็แบบบ่นเหมือนกันว่าเอ้ยมันไต่ยากมากๆเลยแล้วก็ตัวของซีซั่นก่อนหน้าเนี่ยผมก็ไม่ได้จบแดงนะเพื่อนๆอีกนิดนึงจะจบแดงจะไม่จบนะครับก็เสียดายเหมือนกันนะครับแต่ว่ารอบนี้มีโอกาสนะครับที่จะจบแดงได้ win rate หนึ่งถึงสอง ทีมเนี่ยดีมากเลยนะทีมแรกกับทีมสองโอเคเลยนะครับไม่ถึงขั้นแย่มากถือว่าโอเคครับอัตราชนะภาพรวมที่ประมาณ แปดสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับซึ่งถือว่าดีแต้มของการชนะรอบที่แปดบวกมา สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออสองร้อยยี่สิบนะครับถือว่าเยอะมากถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยเราชนะแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆนะครับผมอีกสิบเอ็ดรอบเนาะเราจะได้แต้มอยู่ประมาณนะครับผม สองพันเออสองร้อยยี่สิบคูณสิบเอ็ด จะอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งพันห้าร้อย เราจะได้แต้มโดยประมาณนะจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากอยู่ครับในผลรวมของมันเราอาจจะมี fail บ้างเราอาจจะมีตุยบ้างนะครับแต่คิดว่าน่าจะยืนพื้นที่ประมาณสัก สามพันห้าร้อย น่าจะได้อยู่นะครับเรามีโอกาส fail เนี่ยประมาณสองรอบนะครับสำหรับตัวของทีมที่ ทีมที่สามอาจจะต้องแก้กันหนักหน่อยทีมที่สามถ้าอยากได้แต้มอะเนาะดังนั้นอ่ะตัวเฉลี่ย win rate เนี่ยผมมองไว้ว่าถ้าเป็น หนึ่งถึงสาม ทีมเนี่ย win rate ห้ามต่ำกว่าเจ็ดสิบไม่งั้นซวยนะครับถ้าต่ำกว่าเจ็ดสิบบรรลัยการช่างเข้าเลยทันที <laughs> อาจจะต้องแก้ของกันยกใหม่คุณคิดสภาพว่าผมแก้ของจนเงินผมหมดอะดูดิเงินผมเหลือแค่ สองแสนอะเพชรผมหมดแล้วเรียบร้อยครับคือตอนนี้ ไอ ดี สายฟรีเนี่ยคือเหนื่อยมากทุกคนเพราะว่ามันเปลี่ยน meta ไปแบบหนักมากไอการเปลี่ยน meta ของที่เนี้ยไม่ใช่แค่ arena นะครับเบสเซตเปลี่ยนหมดเลยนะครับแล้วก็การตีบอสจุดตีการตีอะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยครับทำให้เราต้องทำของกันหนักมากๆนั่นเองครับโอ้ ไม่ง่ายแล้วทุกคนไม่ง่ายก่อนจะยืนจุดนี้ไม่ง่ายจนตอนนี้ผมมาฟาร์มตัวของด่านยี่สิบสองอ่ะเออด่านยี่สิบสองขีดหนึ่งอ่ะทุกคนคิดภาพตามดิคือตอนแรกผมฟาร์มฝันร้ายนะแต่เงินมันไม่พอใช้จริงจนกระทั่งต้องมาฟาร์มด่านยี่สิบสองขีดหนึ่งอ่ะไม่งั้นเราไม่มีเงินใช้เว้ยคือต้องห่างแหวนเลยอ่ะไม่ได้จริงๆอ่ะไม่ไหว <laughs> เงินไม่มีเลยครับผมก็ใครที่เป็นสายฟรีน่าจะเข้าใจว่าการที่มันขาดเงินเนี่ยมันทรมานแค่ไหนขาดเพชรพอได้นะขาดเงินพอเลยนะผมประมาณนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปปรับใช้กับตัวของสงครามเบ็ดเสร็จกันนะฮะแล้วก็บอกก่อนนะครับว่าไม่ได้เป็นทีมบ้านๆขนาดนั้นและที่สำคัญคือมันเหมาะกับตัวละครบางตัวด้วยอย่างลิงนะน่าจะมีทุกคนแหละแต่ว่าพี่พี่ตัวของมิเรียเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่มีนะครับแต่ถ้าใครที่เปิดได้มาก็ทำทีมเบ็ดเสร็จซะนะมันแบกจริงๆนะครับ